สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผมเช่นเคยกับเชียงรายขายที่ดินนะครับ วันนี้เราอยู่ถนน 1173 นะฮะสีเวียงไม่เรียบนะครับผม ตรงแยกไฟแดงป้อมตำรวจบ้านได้นะฮะ ตอนนี้เราจะไปดูที่ดินสำหรับทำจัดสรรนะฮะประมาณ10 ไร่นะฮะไร่ละ800,000 บาทนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ตรงไฟแดง เรียกไฟแดงอะไรบ้านได้เนาะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาเข้าไปทางบ้านได้เจริญนะ
มาได้ มาได้ครับ ครับ เขาเรียกว่าจุดสกัดบ้านได้
ที่ดิน จุดสกัดบ้านได้นะฮะ
จุดนี้ห่างจากตัวเมืองประมาณ5 กิโล
5 กิโลนะฮะ ถ้าตรงไปก็ไปในเมืองนะฮะ
อ่า
ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปสีเวียงนะฮะถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปที่ดินที่จะขายเนาะ
ไปซีเวียง ใช่
คือบ้านได้นะฮะตัวนี้ใกล้ที่เมืองที่สุดนะฮะประมาณ6 กิโลเมตรเนาะ
ค่ะ5-6 กิโลเมตร
5-6 กิโลเมตรครับ เดินทางได้หลายทางนะฮะ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาเข้าไปฮะห่างตรงนี้กี่กิโลนะ
จากตรงนี้ไปก็ประมาณ 2 กิโลได้ครับ
2 กิโล 2 กิโลนะฮะเลี้ยวเข้าไปตรงนี้นะครับ
ครับ เพราะว่าโซนนี้มันเป็นโซนที่ทำจัดสรรทำบ้านจัดสรร
เหมาะมากนะสำหรับทำบ้านจัดสรรรูปแบบแปลนที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะฮะ
ก็แปลงนี้ได้มาใหม่ๆแล้วก็คือแบ่งเป็นมรดกเนาะแบ่งมรดกกำลังจะ
ครับผมก็คือ10 ไร่ก็ประมาณ8 ล้านเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะตอนนี้ก็อยู่ นี่บ้านได้เหรอ
ใช่ครับบ้านได้
เลี้ยวขวาก็เป็นบ้านได้เจริญหมู่ 15
ได้เจริญนะตรงไปเขาเรียกว่าบ้านได้เนี่ยได้ท่าล้อ
บ้านได้ท่าล้อนะฮะ หมู่18นะครับผม ที่ดินไม่ไกลฮะอยู่ท้ายชุมชนเนาะ
ใช่ครับ
มีไฟฟ้า
มีไฟฟ้าประปา แล้วก็ไอ้เส้นนี้ก็ไปทะลุไอ
ถนนหมายเลข12เลยนะ
อ่า ห้าแยกพ่อขุนอ่ะ
เวียงเหนือ ให้แยกพระคุณนะฮะ
ใช่ คือถ้าเราจะเข้าตัวเมืองเราจะไปตรงไปก็ได้ ไปที่ทะลุห้าแยกพ่อ ถ้าเราไปเส้น1173แล้วก็ไปทะลุที่
ครับ
สีสายมูลสี่แยก
บ้านท่าล้อหมู่18นะฮะ เดี๋ยวเลี้ยวขวาก็จะไปอะไรนะเวียงเหนือ
ครับ
เลี้ยวซ้ายก็ไปห้าแยกพระขุนนะครับ เดี๋ยวนี้คนก็จะทยอยมาปลูกบ้านแถวนี้กันหมดแล้วฮะใกล้ตัวเมืองเนาะ
เนี่ย
อันนี้ก็ทำ
มีไฟแรงสูงมีอะไรหมด
มีฟ้าแรงสูงไข่นะเข้ามานี่ มามือเลยเนาะ
นี่ไหนก็ติดเขาขายทับจัดสรรหน้านี่อ่ะ
เนี่ยเขาทำจัดสรรอยู่ตรงหน้านี่นะนี่
ข้างหลังอ่ะ พูดแบบ
นี่ไงเขาทำที่จัดสรรนะฮะ นี่ฮะ ตอนนี้เขามาทำจัดสรรกันหมดแล้วครับผม เขานี่ไผ่ก็
ก็ของไปหา นี่ตีเขาง้อขายเนี่ยเขาทำถนนคนนี้เนี่ย
นี่ฮะมาทำจัดสรรแล้วฮะ เนี่ยทำถนนเข้ามาแล้วฮะปลาก็ดึงมาเข้าแล้วฮะ ไป ที่ดินก็อยู่ตรงหน้านี่เองฮะไม่ไกลครับ อยู่หลายแท่งแน่ติดใกล้ๆกับแท่งประปาหมู่บ้านเลยนะครับ
มันต้องอย่างนี้เนี่ยน้ำประปาแรงมาก
น้ำประปา เป็นที่นานะครับแปลงนี้10 ไร่1 ใบ 1โฉนดนะครับ
ใช่แถวนี้มันส่วนมากจะเป็นที่นาหมดแหละ
เข้านี่ก่อนแท่งน้ำนี่ก่อน
ครับครับ
อันนี้คืออะไรนะหอประชุมหมู่บ้าน
เนี่ยถ้าเราตรงไปก็ทะลุไปห้าแยกพวกคุณนะ
ใช่ครับ นี่ฮะอยู่ซอยนี้นะครับผม
เข้าไปนิดเดียว
ท่าล้อหมู่ 18ซอย18เนี่ย
หมู่18
ที่นาตรงนี้เอง
นี่นะ
อ๋อนี่ฮะ ตรงนี้เลยมั้งเนาะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจอดรถกันนะ
จอดร่มนะ
เนี่ยเลี้ยวเข้ามาไม่ไกลนะฮะเลี้ยวเข้ามาจากถนนดำนะฮะ ก็จะข้ามสะพานตรงนี้ก็มีลำเหมืองนะฮะ นี่ฮะ ติดกับแท้งประปาหมู่บ้านนะครับผม นี่ฮะระบบประปาแบบบาดาลขนาดใหญ่ครับ บ้านท่าล้อหมู่18นะครับ
เจ้าของนะครับเจ้าของเมือง
ถึงนี่ก็แม่นก็พอได้แผ่นดีแล้ว นี่คือแปลงเนี่ยนี่ ครับแปลงนี้ฮะ ติดประปาหมู่บ้านเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะมีลำเหมืองนะฮะ ยาวไปเลยนะฮะ ประมาณ10 ไร่นะครับ เหมาะมากสำหรับทำจัดสรรนะครับแปลงนี้ นี่ฮะมีลำเหมืองฮะทำนาปีละ2 ครั้งเลยนะครับ ไร่ละ800,000นะฮะ ด้านข้างก็เป็นลำเหมืองนะฮะ สุดแปลงเลยนะครับ สวยมากครับ10 ไร่นะฮะ10 ไร่เศษนะครับ ยาวสุดจนด้านหลังเลยนะฮะ แม่เนาะ อยู่บ้านท่าล้อหมู่18นะครับ ด้านข้างนี่มีลำเหมืองนะฮะ
นิดเมืองสาธารณะเลยเนาะ
ทำจัดสรรงามเนาะ
งามของงาม
ทำนาปีละ2 ครั้งนี่
นี่ก็ของร้าน อย่างละงามเนี่ยพัสดุพรน่ะ เหมือนเนี่ย
มีที่มีลำเหมืองตลอดแนวนี่เลย
ฮะ
มีลำเหมืองตลอดแนวเลยเนาะ
เออ ทีนี้วันหน้ามันก็เป็นถนนแล้วก็
เนาะ
เออ ห่างตัวเมืองแค่5-6 โล6โล
ทำจัดสรรได้สบายเลยครับเนี่ยแปลงเนี้ย
มือถือไว้ ซื้อ
เหม็นหมดเลยเนาะ
เออถ้าเอาหัวหันเนี่ยเมียเนาะ
โอ้เรียบร้อยแล้วกันนี่ เนี่ยจะมีลำเหมืองขั้นนะฮะ
เนี่ยของไปซักนั่นน่ะน้ำเลยแหละ
นี่นะ
เนี่ย
ด้านข้างนี่เป็นบริษัทงามเมฆเนาะ ด้านข้างติดลำเหมืองนะครับอยู่บ้านได้ท่าล้อหมู่18นะฮะ โอ้ดิที่ดินมีโยชน์นี่ อันนี้ติดกับอะไรนะที่เห็นนี่ก็คือบริษัทงามเมฆใช่ไหม
งามเนตร
งามเนตร
งามเนตรพัสดุภัณฑ์ เขาย้ายมาอยู่ที่นี่
นี่ฮะ สวยอยู่เนาะ
ตรงนี้ก็ใช่นะ
ฮะ
เนี่ย
ใช่หมดเลย
ใช่นะ
10 ไร่ถึงสุดปุ่นเส้นยาว
น่าจะสุดอันนั้นนะเนาะ น่าจะปุ่นงามแล้วเนี่ย
เหมาะมากครับสำหรับทำจัดสรรไร่ละ800,000เองนะฮะ
แถวถนนก็ยัง ถนนก็ยัง มีความลึกอยู่เนาะ
เดี๋ยวลองดูภาพมุมสูงเนาะ ว่ามันจะสวยแค่ไหนนะฮะ
นี่กับหมู่บ้านล้อมๆนี่นะ
ไปดูข้างนี่บอล แถวนี้มีไฟฟ้านะน้ำประปาครบครันนะครับ ทำบ้านสวนก็ได้เนาะนี่เนาะ
ใน
ซื้อพี่น้องซื้อแบ่งกันนะ
ทำบ้านสวนก็สวยด้วยนะ ใกล้เมือง
ใกล้เมืองเชียงรายห่างไม่เกินเท่าไหร่นะ6 กิโล
6 โล 7 โลเนี่ยนะถึงตัวพื้นที่นี่ประมาณ7 กิโลเต็มที่อ่ะ
ใกล้ที่ว่าการอำเภอเวียงชัยด้วยเนาะ
ใช่ ได้มาใหม่ๆแจกของเลยนะ
แปลงนี้ใหม่ๆสดๆซิ่งๆ โอ้คณะกับมาถึงไง คณะมาถึงใช่ไหม
เนี่ย
สวยเลย <laughs> เนี่ยถึงแนวมัน ไป เดี๋ยวเราไปดูภาพมุมสูงกันดีกว่าเนาะคือที่นาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแปลงนี้เลยนะฮะ ด้านหลังนี้ก็ใช่ยาวไปเลยนะฮะ ยาวถึงข้างหลังเลย
ถึงป้าข้าวโพดก็
ถึงอ่ะ ไม่ไกลตัวเมืองครับเหมาะสำหรับสำหรับทำจัดสรรนะฮะ น้ำเหมืองน้ำดีเนาะ
ยืนต้องห่วง ดินดีเนาะ
ดินดีน้ำดีครับ ถือว่าราคาไม่แพง
แพง ใกล้ตัวเมือง ก็ยังดีกว่าที่ไอ้ที่ดอยลานไอ้นั่นน่ะแปลงนั่นน่ะไอ้นั่นจะเอาไร่ละ2 ล้านจะบ้าเลย
<laughs> นี่ราคาดีครับ ไปก่อนมา โอ้ทำจัดสรรนี่สบายเลยนี่
สบายเลยอันเนี้ย
ลำเหมืองหน้าข้างด้านข้างด้านหน้าลำเหมืองใหญ่ลำเหมืองรองมีหมดครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพมุมสูงกันนะครับ